ว้าวอบังอบังบอยอบังบอย
พ่อแม่ป้าป้าแม่ลูก
ป้าป้าเมีย
ป้า
<laughs> ลงพอแล้ว
เออลงมา
<laughs> พอเป็นแขกข้างไหนที่
อุ้ยลูกแขกซะนี่
อบังค่ะอบังบอย
สวยสวย
ช่วยบ่นี่
สวยจังเลย
งง
หอม
หนูสวยจังเลย
ยายเป็นท่าครีมบำรุงผิวให้ทุกมือ
อืม
ผิวเนียนๆแผลเป็นกระหาย
ผิวนุ่มเนี่ย
อะไรรองเท้าจ้า
สวย สวยเพิ่นมาสวย
เออเป็นสวยสวย
ใจใจอยู่
ป้าป้าบ่นี่ป้าป้ามา
สวยสวย
ป้าป้า
ไปซี่อันนั้นอยู่แฟนกะอยู่แฟนเพลงแม่ไปซี่เสือเขาเดินแม่ป้า
อยู่เสือเขา
เอาอย่าหยุมเด้ออย่า
ป้าเนี่ยโอ้ยคนเท่
อย่า
หยุม
มาสั่น
หยุมหนาพอด้วยล่ะ
พอ
อย่ายุมป้าป้านะวันนี้
อย่าหยุมป้าป้านะป้าป้ายังไม่ออกเลยลูก
เออ ว้าว
ช่วยไหม
จึงเชิดชม งามประโลมใจยิ่งนางใดๆในลา
วันเดียวไป
สวยหยาดฟ้ามาดิน งามจับตา ไรรอยราคิน
เอ้า สวยสวย
สวย
วันนี้ลองตอบเป็นว่าสวยสวย
เป็นมาก
สวย
สวยสวย
คุณย่าสวยไหม
ใจ
สวย
<laughs>
สวย
เอ๊ะ
เอาขึ้นเงียบเลย
บอก
พ่อไป เอาคือสิลอง
อาบังค่ะ
เอาก็จะไปซื้อหน่อยมันก็ผสมสินเท่าแล้วเนาะ
<laughs> ได้
แม่จ๋า
เพิ่นติดกันแม่จ๋าแม่จ๋าสวยมาก
เห็นไหมสวยไหมแม่สวยไหม
แม่จ๋าสวยจัง แม่จ๋าสวยจังเลย
หนูโตขึ้นหนูก็ต้องแต่งแบบนี้นะ
แม่จะตัดชุดให้
<laughs>
แต่งจังไหนคุณหมอมาได้แต่งหมอลำดิ
เลย
คนนี้เขาจะเป็นนักร้อง น้องเพชร
เออ
ลุงลุงว่าคุณเพชรจะเป็นนักร้อง น้องพ้อยจะเป็นหมอ
เตี้ย อ๋
อืม
บอแมนค่ะ
อ
หมอลำ
หมอลำนี่แหละหมอลำดีๆนี่เอง
นี่แหละหมอ
<laughs> อ่ะ
เหรอ คุณหมอเหรอคะ
หมอลำอยู่พูนหมอลำ
<laughs>
โอ้ยแม่หลอดมือตี
สวยมาก
นั่นเศร้าใจเครื่องสำอาง
ไม่ต้องไม่ต้องเย็บก็ได้เนาะ
เออ
ก็ไม่ได้น่าเกลียดไหม
สวยจังเลย
เอาเอาเล็ก
เออ
แต่ว่าแบบตัดสะดวกเนาะ
อ่า ปุ๊บปุ๊บ
พี่บอยต้องใส่ชุดนี้ร้องเลยสองรอบ
<laughs>
ลองเพลงมาได้ก็จะให้สวยใส่ซ้อ
วันมวน
จ้ะ มวนนี่หลี
แน่นแน่นมาท่านอยู่มวน ซอกอาจจะแม่นสีเก่ง สีได้อารมณ์คัก
ชีวิตเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูป
น้องเพชร
ยิ้มสวยยิ้มสวยเร็ว
ยิ้มสวยเร็ว
ยิ้มยิ้มสวยหน่อย
ยิ้มสวยยิ้มสวย
ๆยิ้มสวยยิ้มสวย
ยิ้มสวยหน่อยลูก ยิ้มสวยหน่อย
<laughs> เฮ้ย กำลังงง
มาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อถ่ายคู่กับแม่
สวยมากเลย
ใจไหม
อืม
จ๋า
สวยมากชุดนี้สวยมาก
จ๋า
เบิ่งโลดพี่น้อง
สำรวจนะคะ
ค่ะขนาด
สำรวจนะคะ
โชว์คืนนี้นะคะ เอ บี Story สี่ค่ะ
พอกล้องใหญ่
สวยสวยอยู่
<laughs> ลูกก็สวยสวย
เอาเดียวให้ผม
สวยมาก
เท่
อืม
ไม่เหลียวเพิ่งสังเกตดิเป็นสังเกต
มันเห็นแอนไหม
ท่าแบบพัดชาไหม
ไปถ่ายรูปก่อนก็ลูกก่อนเนี่ย
เอาท้ายครับพี่แม่
ไทย
ให้กับลูกคอยให้คอย
ใช่ก็ลูกไป
ไทยลูก
โอ๊ยจะมาได้ขอทายน้ำเขาเนาะเนี่ยจะกระได
<laughs> ขอถ่ายกับลูก
สอง
ไทยกับลูกข่อยข่อยแน่ติ
ตั้งว่าใจร่องเท่าดิ
ว่าได้เอาตีดอก
ไปแต่งตัวกัน
อ่าได้แล้วแตงมาเนี่ย
อ่า โอเค
ใช้อันโทรศัพท์
ว้าว
สอง หนึ่งสอง
น้องพลอยอยู่ใส่